ผู้หมวดเคยได้ยินบทความจากนักวิชาการคนหนึ่งอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสาเหตุที่พี่น้องชาวกัมพูชานะเกลียดชังประเทศไทยนะมันไปเกิดอยู่ในยุคเขมรแดงนะที่เขามีการเข่นฆ่านะผู้ที่มีความรู้นะได้ยินข่าวว่าสมัยนั้นน่ะแค่คนใส่แว่นน่ะหรือคนหน้าตาออกไปทางประเทศอื่นก็โดนฆ่าโดนจับหมดนะหลังจากที่ประเทศตั้งตัวได้นะอยู่ในยุคใครก็ไปศึกษาเอาแล้วกันนะอาจจะยุคคนนี้ก็ได้นะเขาก็เลยล้างระบบการศึกษาเขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่เขียนถึงแม้กระทั่งว่าเขาเคยรุ่งเรืองนะเคยล่าอาณานิคมมาถึงประเทศไทยมาถึงนครราชสีมาขนาดนั้นเลยนะนะเมื่อปลูกฝังให้กับเยาวชนนะมันก็คือวิชาเรียนประวัติศาสตร์นั่นแหละมันก็เข้าไปในหัวแล้วทีเนี้ยนะเข้าไปในหัวนะจนทุกวันนี้เนี่ยพี่น้องเราอ่ะนะก็เลยคิดว่าเราเนี่ยเป็นศัตรูก็เลยเกลียดมาตลอดเพราะด้วยตำราที่รัฐบาลเขาเน่ะเขียนขึ้นมาใหม่นะผู้หมวดก็เลยอยากฝากถึงประเทศเพื่อนบ้านนะถ้าอยากรู้ประวัติศาสตร์ที่แท้จริงเนี่ยเราต้องศึกษาประวัติศาสตร์ของประเทศข้างเคียงไปด้วยนะลาวไทยมาเลหรือเวียดนามควบคู่กันไปเราเอามาเปรียบเทียบซิว่าสิ่งที่คุณได้รับทราบไปนะมันถูกต้องไหมนะเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผู้หมวดเห็นมาก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ